คุณผู้ชมเชียงรายแม้ว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะจะอยู่ในขั้นฟื้นฟูเยียวยาเนาะเพราะแน่นอนหลักโคลนมันก็เต็มบ้านเต็มไปหมดเลยนะฮะแต่ปรากฏว่ามันก็ไม่วายฮะมีกระแสดราม่าออกมาคือเหมือนกับว่ามีลูกค้าเนี่ยนำรถจักรยานยนต์ไปฝากไว้ที่เหมือนกับว่าที่รับฝากรถนะ
ค่ะ อา ค่ะ อา
ที่ข้างหลังโรงแรมวังทองเลยนะฮะที่บ้านเกาะทรายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นบ้านบริเวณบ้านเกาะทรายใกล้สะพานข้ามแดนแม่สายแห่งที่หนึ่ง
โอ้โฮ ตรงเนี้ยเหรอครับ
ตรงนี้แหละ
อุ๊ยโคลนเต็มไปหมดเลยอะ
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่นะนำรถไปฝากแล้วก็เดินข้ามสะพานไปทำงานที่เมืองท่าขี้เหล็กที่เมียนมาใช่ไหมตรงข้ามอำเภอแม่สายหรือว่ามีชาวเมียนมาเนี่ยข้ามไปข้ามมานี่แหละปรากฏว่าลานรับฝากรถแห่งหนึ่งตรงนี้ได้รับผลกระทบน้ำท่วมเช่นเดียวกัน
เนี่ยมองไม่ออกเลยอะ
ดินโคลนคุณคุณปิงดูสิ
เนี่ย เนี่ยมอเตอร์ไซค์โผล่ขึ้นมาแค่แฮนด์น่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
โอ
ดินโค้ลนมันทับถมรถมอเตอร์ไซค์ของลูกค้าขนาดนี้จนแทบมองไม่เห็นเลยซึ่งทางเจ้าของลานรับฝากรถอ่ะถูกตำหนิถูกดราม่าว่าทำไมไม่จ้างรถแบ็คโฮหรือว่าจ้างแรงงานเนี่ยเอารถจักรยานยนต์ของลูกค้าออกมา
อ้าว
เอาแต่เงิน
อ้าว
ซึ่งก็ได้มีลูกค้าเนี่ยที่รีบนะบางคนเนี่ยถึงขั้นแบบว่าต้องไปไปคิดไปเอาเงินมาเองอะไปแบบไปจ้างคนมาขุดเอง
ก็ไปขุดเองค่ะ
จ้างเอง
สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
ทำให้เกิดกระแสดราม่าไงว่าเจ้าของร้านเนี่ยเอาแต่เงินแต่ไม่เห็นจะรับผิดชอบอะไรเลยทีนี้ด้านนางสาวพัทธิดาศรีมนเจ้าของร้านรับจอดรถกำลังช่วยลูกค้าขุดรถออกจากดินโคลนเลยแล้วก็มีลูกค้าเนี่ยนำเอกสารมาขอรับรถเปิดเผยแบบนี้รถเนี่ยมีจอดอยู่ในลานเนี่ยประมาณสักแปดสิบคันที่จมอยู่ในกองโคลนจากการที่มีกระแสดราม่าว่าเจ้าของร้านเนี่ยไม่สนใจเอาแต่เงินซึ่งหลังกระแสน้ำลดก็มีแต่ดินโคลนไม่สามารถเข้ามาได้เลยซึ่งเป็นห่วงรถของลูกค้ากระทั่งสามารถเข้ามาได้อีกทีวันที่สิบห้ากันยายนรีบมาดูพบว่ายังมีโคลนเนี่ยเต็มลานจอดรถไปหมดเลยซึ่งได้มีลูกค้ามาเอารถจักรยานยนต์แต่ก็ไม่สามารถเอาออกไปได้พากันไปจ้างแรงงานมาขุดอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยฮะจ้างแรงงานมาขุดเนี่ยใช้เงินส่วนตัว สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย บาทซึ่งตนเองเนี่ยบอกให้ลูกค้าแล้วถ้าไม่รีบเนี่ยเดี๋ยวหนูจะจ้างรถแบ็คโฮมาขุดให้ไม่คิดค่าใช้จ่ายและก็ค่าฝากก็ไม่คิดเหมือนกันแต่ต้องรอเคลียร์บนถนนก่อน
ครั้งแรกอ่ะคือวันที่สิบห้าค่ะสิบห้าเข้ามาเข้ามาด้วยความยากลำบากค่ะเพราะว่าโคลนยังสูงมากคือวันนั้นโคลนตอนสิบห้าเข้ามาโคลนประมาณแบบเหนือเข่าค่ะเข้ามาสูงมากน้ำตรงนี้ก็ยังมีอยู่เหมือนกันพอวันนั้นเข้ามาดูเนี่ยก็เห็นลูกน้องตัวเองอ่ะช่วยขุดมอไซค์ตรงเนี้ยอยู่คันนึงเราก็ยังคิดว่าเออลูกค้าแบบเจ้าของเขามาเอาเหรอเขาบอกว่าใช่ลูกเจ้าของมาเอาแล้วแล้วก็อ๋อโอเคโอเคเราก็ยังคุยกับรถแล้วประตูนี่ล้มเลยนะคะกระแสน้ำแรงมากประตูล้มแล้วประตูงอเลยมันตกจากรางเราก็ในระหว่างนั้นเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะเราพยายามติดต่อแบ็คโฮว่าเออพี่มีคันไหนเข้าได้บ้างเราพยายามติดต่อกับเอ่อเพื่อนบ้านว่าเฮ้ยพี่ถ้าเกิดว่ามีรถคันไหนเข้าได้อะพี่ทักบอกด้วยนะเพราะเราจะได้จะได้เหมาช่วยเหมาต่อด้วยแล้วเพื่อมาจัดการเคลียร์รถให้ลูกค้าเพราะเราเข้าใจเราเข้าใจมากๆว่าในฐานะเจ้าของรถเนี่ยทุกคน ไม่สบายใจอยู่เพราะรถตัวเองมันจมอยู่
คือเท่าที่จับใจความได้คุณพี่เขาไม่ได้ปัดความรับผิดชอบนะฮะแต่รอหน่อยรอให้ถนนเนี่ยมันเคลียร์ไปหน่อยเพราะว่าถนนเองก็โคลนเต็มไปหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วอย่างที่เราย้ำกันตลอดคุณผู้ชมคะ
นี่ฮะ
การขุดดินโคลนออกจากบ้านนะคะ นอกจากต้องอาศัยแรงพี่ๆอาสาสมัครพี่ๆทหารตำรวจที่ลงช่วยเหลือชาวบ้านแล้ว
ครับ อืม
บางพื้นที่บางชุมชน ชาวบ้านนี่แหละต้องไปจ้างรถเอกชนมาขุดกันเอง
ครับ
ซึ่งหลายคนก็อย่างที่บอกว่าสิ้นเนื้อประดาตัวนะคะเงินสักบาทไม่มีอ่ะ
ครับ
แล้วเงินจะไปจ้างคนที่มาขุดดินออกจากบ้านตัวเองอ่ะ
อืม
มันต้องหาจากไหนคุณผู้ชมคะ อันนี้คืออีกหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ และอย่างที่คุณก๊อฟบอกอะค่ะ เจ้าของเขาก็ไม่ได้ปัดความรับผิดชอบนะถ้าพูดกันแบบตรงๆคุณผู้ชมคะ
ครับ
บางทีเราซื้อประกันรถยนต์น่ะ บางบริษัทเขายังไม่รับประกันเวลาเกิดน้ำท่วมเลยนะ
อืม
เอออันนี้คือทั้งน้ำท่วมดินโคลนถล่ม
เออ ครับ
อันนี้คือต้อง
คนละมุมนะคนละมุม
ต้องต้องช่วยกันดีกว่าเนาะ
ครับ
ถ้า ถ้าใครรีบก็อาจจะแจ้งเจ้าของมาช่วยกันขุดหน่อย
ครับ
อยากจะเอาคันนี้ออกก่อนอะไรแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมอยากให้คุยกันดีๆนะคะ